บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบห้า ตรงกับวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านิตยา จันเจ้า ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจตโคจตุนังสุทาวาสกาวิกานัง เทวานังเอตตะโหติยังโคภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจยันโนนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาเตตะโคตาเทวตา เสยถาปินามะภะละวะปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสานุยปสาลิตังวาพาหังสัมมินเจยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังโสทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอตังเสกมันตัง อิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันเตทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนชุตมะกังสุสารติวเนตานิคเหตวา อินทิยานิราคันติปันทิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีนังเชตวาปริทัง อินทขีนังโอหะจัมมเมชาเตจรันติสทาวิมลาจักขุมตา สุทันตาสุสีนาคาเตทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทัง อภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติเตทโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติตถาคตัง ทัสสนายภิกขุสังคัญจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระเยปิเตภิกขเวภวิสันเตนาคตมัตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระยาจิตติสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเตสิสามิภิกขเว เทวกายานัง นามามิตัง สีมา สาธุกัง มนสิกโรถภาสิสามีติเอวัม ภันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกมนุปัสสามิยตภุมาตภสิตาเยสิตาทินิทัพพลังปะตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันดินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสันนมนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเน ระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาติรังวิญาณังอมนุสานัทัสสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสัง อัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัตสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัทธาพุทธา อหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาวมกิตวานะจักขุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยวหังกิตยิสามิทิราหยนุปุพโสสัตตสหัสสาวยะขาภุมาคาปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สสหสายเหมวตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรัสสหสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคาอิโกเวปุลลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปยินุปาสติกุมพิโรราชาคาอิโกโสภาคสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตนะโถปสาสติคันธปานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวนทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวนทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวนทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตารัญจติสังราชากุเวโรตัปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวนทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาติสังทัตตะโตทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรตันนังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันธมานา อัทังสุวเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาภวันจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโท จะกินนุคันทุนิคันทุจัปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโก อาคูปัญจสิโขเจวติมพลูสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคุณาภาสานาคาเวสาลาสหัตตชกากัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติปิยามุนาทัตระถาจาคุณาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโค โสปาคัสมิติงวนัง เยนาคราเชสาสาหารันติทิพาทิชาภกีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัชปตาจิตตาสุปนาอิเตสนามัง อภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิปายันตานาคาสุปันนา สรณมกังสุพุทธังชิตาจิระหะเทนะสมุทังสุราสิตาภาโตโรวาสวเสเตทิมันโตยสัสสิโนคาลกัญชามหาปิสมา อสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันในตวาภนิเสนัง ลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณาคายิกาภูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนตุจเทวาสาลีจะสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาภูปุระขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาภูปุระขิตา นักขัตตานิปุระขิตวาคูมันทวนา กาวสุนาวโสเสโทสโกปะคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐากุสัพภูเทวาชรมะกิสิขาลิวาริตกาจโรชาจุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจิตาจาเนสกา สเลยยลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสามานุสุตมาขิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาถาคูอรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสาอุทาตไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามตาหารคชา มิสกาจยสัสสิโนทะนิยังอาคาปุชุโนโยติสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนะนะตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยา ตุสิตา ยามา กัตถกา จะ ยสัสสิโน ลัมพิตกา ลามเสฏฐา โชตินามา จะ อาสวา นิมมานรติโน อาโก อถากู ปะระนิมมิตา สเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นานาตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุ ภิกขูนัง สมิติง วนัง สัทเทเต เทวนิกายา สัพเพ นานาตวันนิโน นามันวเยนะ อาคัญชุง เยจันเย สติสาสาปวุตชาติมาเขลัง โอคตินนมนาสวังคะเกมุขตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตาสุธัมมาปรมัตโตสุปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสติโสภาคัสสมิติงวนังสหัสธัมมโลกานัง มหาพมาภิติตติปปันโนชุติมันโตปิสมาคายโยยสัสสิโสทัสเสติสราอาภูปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาวิโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาภิกามิปัญจคันสะ มันที่ยังเอตคันทถาพันธถาราเคนะพันธมัจจุโยสมันตาปริวาเรตมาโวมุนจิตโคจินังอิติตัตถมหาเสโนคันเสนังอเปสยิปานินา ตระมาหจสรังกตวานเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโปตถาโสปัจจุภาวติสังกุโทสยังวเสตันจะสัพพัง อภิญญายาววกิตวานจักขุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเตจากัปปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตราเทปะกามุเนสังโลมังปิยินชโย สัพเพวิจิตสังคามาภยาติตังยสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิธัมมาจะอินทา จะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพัมมชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณีธรณีทธิทธินทีนทีชัยชัยขพลละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจี ชัยชัยคัมภีรโสมพีนาเคนธนาคีปีศาจโภตกาลีชัยชัยปุณิมิตาโรคี ชัยชัยสิงคีสุธาภานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตาชัยชัยจำปาทินา ภกุลคันธชัยชัยคัชพลนตุลงสุกรผู้ชงสีหพยคติปา ชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนาลีปุณสุทินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวี ชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยชัยธรณีสารตินสทา ชัยชัยมังคลามัญญาภวะเคชัยชัยวรุณยเคชัยชัยรักขเส สุรภูชเตชา ชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัตวิงสพัง ชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรักโข ชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโขจันทิมาระวินโทจเวนเตโยจักขุเวโรวรุโนปิจา อธิวายโยจปาชุโหกุมารโรทัตตระตโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะทิโยอิสิโนสาวกาสภาชัยราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสปาโรจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาราชสปาปิมโตปราชโยอุโภสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาราชสปาปิมโตปราชโย อุโภสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโภสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโภสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโภสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโภสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาสัพพัมภคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคัปปโตปโมทปิสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุโตจะสุยิทัง พรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง ปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตเทปทักขิเน เตอัตลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะ สหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐานีอธิคตาทีฆายิกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังสาวราหกาโรคาจุปัตถวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังวยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุทโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคะรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมะริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ คะเตหิ กตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชฌันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวคาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปตุสเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังทัตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจปุคลา สังโฆโหตุสมะโกวะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัตโมสัพเพปิธัมมจาริโน มุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปุเวทิเตปัสสนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทานังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุมุทิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจาตระชังนิจังราคันติปุตตังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังราคันติสัพพทา บทเทวตาอุโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาชนิทุกขาภยปัตตาชนิภยาโสกปัตตาชนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิอาทานังทัทันตุสัพพายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิราตาหุนตุ ปัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลให้แก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล ตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ